วันหยุดยาวที่ผ่านมามิลากับมาเวลขอไปทำสไลม์ที่สไลม์วิวกับเพื่อนๆ ที่นี่เขาก็จะมีให้ทำสไลม์หลายไซส์หลายแบบ เด็กๆเคยทำไซส์ S กับไซส์ M แล้วรอบนี้ก็เลยขอมาทำไซส์ L ก่อนจะลงมือทำสไลม์พี่ๆเขาก็จะให้เด็กๆเลือกเนื้อสไลม์แล้วก็เลือกกลิ่นเลือกสีของสไลม์ปิดท้ายด้วยการเลือกผง glitter ที่จะใส่ลงไปในสไลม์ทุกขั้นตอนในการทำสไลม์เด็กๆจะได้มีส่วนร่วมได้ลงมือทำก่อนหน้านี้ป๊ากับแม่ไม่ค่อยอินกับการทำสไลม์สักเท่าไหร่เพราะกลัวว่าเด็กๆเล่นสไลม์แล้วจะติดเสื้อผ้าแต่ทุกครั้งที่พาเด็กๆมาทำสไลม์ที่นี่เด็กๆจะมีความสุขมากเพราะชอบเล่นสไลม์สามารถทำสไลม์ได้เป็นชั่วโมง เล่นจนลืมจอ iPad ไปเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ที่บ้านเราพาเด็กๆมาทำสไลม์ที่นี่ เพราะการได้ทำสไลม์คือความสุขของมิลามาเวลจริงๆ แต่ความพิเศษของรอบนี้คือแม่ได้ชวนเพื่อนของมิลากับมาเวลมาทำสไลม์ด้วยกัน เด็กๆคนไหนที่ชื่นชอบการเล่นสไลม์แนะนำทุกคนอยากให้ลองมาทำสไลม์ที่นี่กันดูสักครั้งเพราะสามารถ DIY สไลม์ที่เป็นของตัวเอง เวลาทำเสร็จแล้วก็สามารถเอากลับไปเล่นที่บ้านต่อได้อีกเป็นเดือน ทุกครั้งที่มิลามาทำสไลม์ก็จะให้ป๊าป๊ามาทำสไลม์ด้วยกัน ตอนนี้นอกจากเด็กๆจะชอบแล้วป๊าป๊าก็ยังชอบทำสไลม์ด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำเนื้อสไลม์แล้วก็ผสมสีสไลม์ให้เข้ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สนุกที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการนวดสไลม์ข้อดีและประโยชน์ในการเล่นสไลม์มีเยอะแยะมากมาย ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรง แล้วก็ยังทำให้เด็กๆมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำอีกด้วย เนื้อสไลม์ที่มิลากับมาเวลชอบมากที่สุดเลยก็คือ Thick and Glossy เพราะมันสามารถยืดได้ยาวมากๆ แล้วก็สามารถทำเป็นลูกโป่งได้อีกด้วย และขั้นตอนสุดท้ายในการทำเนื้อสไลม์นั่นก็คือการไปเลือกของประดับตกแต่ง ของตกแต่งสไลม์ของที่นี่คือน่ารักทุกชิ้นเลยค่ะ เพราะขนาดแม่เป็นผู้ใหญ่เห็นแล้วยังชอบเลยค่ะ เด็กๆทุกคนที่มาทำสไลม์ที่นี่จะได้กระปุกเล็กๆเอามาใส่ของตกแต่ง ทุกคนก็จะสามารถเลือกของตกแต่งได้ตามใจชอบ ชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็เลือกได้เลยค่ะ ในคลิปที่ทุกคนเห็นนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะถ่ายมาทั้งหมดไม่ไหวจริง ๆ มันเยอะมาก ยิ่งถ้าใครเป็นคนที่ชอบของจิ๋วน่ารักน่ารัก ถ้าได้ทำสไลม์แล้วมาเลือกของตกแต่งที่นี่คงจะอินและฟินสุดๆ ของตกแต่งที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่ของน่ารักตะมุตะมีเท่านั้น แต่ยังมีของตกแต่งสำหรับเด็กผู้ชายอีกด้วย ใครที่ชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่ของตกแต่งมีเพียบเลยค่ะ พอมิลาเลือกของตกแต่งเสร็จแล้วก็มาตกแต่งสไลม์ให้สวยงาม ส่วนตัวคิดว่ามิลาเลือกของตกแต่งได้น่ารักเข้ากันทุกชิ้นเลยค่ะ พอเด็กๆตกแต่งสไลม์เสร็จแล้วก็จะมีการปั้นดิน ใครที่เลือกทำสไลม์ไซส์ M กับไซส์ L ก็จะได้ปั้นดินด้วยค่ะ การทำสไลม์และการปั้นดินก็เป็นสิ่งที่มิลากับมาเวลชอบทำมากๆ ความพิเศษของการทำสไลม์ไซส์ L คือเราจะได้ดีไซน์สติกเกอร์ที่เป็นของตัวเอง ในส่วนนี้เด็กๆก็สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ พอดีไซน์สติกเกอร์เสร็จแล้วก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือตัดสติกเกอร์มาแปะรอบกล่องสไลม์พอทำทุกอย่างเสร็จแล้วเด็กๆก็มาเล่น free play ตรงนี้เด็กๆจะได้เล่นสไลม์ด้วยกันอย่างสนุกสนาน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆมีความสุขมากที่ได้มาเล่นสไลม์ด้วยกัน